จัดเสิร์ฟได้เลยนี่ผักเครื่องเคียงก็เตรียมให้พร้อม น้ำยากะทิปลากระป๋องค่ะ วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็ที่มีจากในตู้เย็นเนี่ยแหละค่ะอเนกประสงค์ต่างๆนานาเดี๋ยวเรามาเตรียมแล้วก็ทำกันเลย ทูน่าในน้ำพริกนะคะเนี่ยเขาละเอียดแล้วเนี่ยจริงๆไม่ต้องโขลกแล้วนะ เมื่อกี้ชิมแล้วอุ๊ยเข้ากับการเอามาทำเป็น ขนมจีนน้ำยามากอะจริง สุกดีแล้วหอมดีแล้วนะคะเติมกะทิที่เหลือทั้งหมดเลย ใส่ลงไป หัวกะทิ ข้นๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำยากะทินะคะปลาทูน่าแล้วก็ปลากระป๋องเข้มข้นเลยค่ะอันนี้ก็ผักแหนมก็ตามชอบ ไก่ติดสะโพกนะคะ1 กิโล หั่นเสร็จเรียบร้อย แช่น้ำเกลือไว้ ใส่น้ำปลานะคะเดี๋ยวเอาลงไป กะเอา มา มะเขือที่เราแช่เกลือไว้ใส่เลยค่ะ โอ้ยเขือเปราะเขือเปราะ ฟึบ ฟึบ ฉีกใบมะกรูดใส่ไปด้วยจะได้หอมหอม น้ำมันมะกรูดก็จะหอมเดี๋ยวเราจะอบ ปิดฝาอบเลยค่ะ ใบโหระพา ลงไป เขียวหวานไก่มะเขือแล้วก็ฟัก จะใส่ชามมะเขือก็ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหมคะ เคี่ยวยาวๆจนแบบว่าผักนิ่มนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยแตกมันละ แตกมันเนี่ยนะคะน้ำมันลอยเลย ผักบุ้งไทยค่ะโยนไปเลยใส่ไปขาวๆ เต็มหม้อ ต้องใช้ไฟแรงหน่อยแล้วเราจะไม่คนนะคะ ไม่ต้องไปคนเลยค่ะ ผักบุ้งจะได้สีสด แค่กดลงค่อยๆกดไป แล้วก็ ปล่อยให้เขาเดือด มันจะหอมจากผิวมะกรูดน้ำมันมะกรูดนะคะ มาทำครั้งแรกค่ะแกงเทโพนะคะกลิ่นหอมของมะกรูดเนี่ยลูกมะกรูดกลิ่นของแกงเทโพมาแล้วนะ กลิ่นมาละผักบุ้งก็เขียวด้วย เขียวหวานลูกชิ้นปลาค่ะ จะเสิร์ฟ เขียวหวานลูกชิ้นปลาสไตล์ Food Day ค่ะ ช่วงนี้ทำกับข้าวบ่อยมากเลยเดี๋ยวหมดโควิดแล้วค่อยไปเที่ยวนะคะ นี่ค่ะดูเนื้อดูเนื้อ ขนมจีนน้ำยา วันนี้เป็นน้ำยาปลานิลและปลาทูเช่นเคย สีสวยไหมคะผสมกัน ชอบเปล่า เข้ม นี่ค่ะดูเนื้อดูเนื้อ ขนมจีนน้ำยา วันนี้เป็นน้ำยาปลานิลและปลาทูเช่นเคย ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป หมูหมักผัดพริกแกงใต้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาจะเสิร์ฟ ข้าวร้อนๆนะโคตรเข้ากันอะสันคอหมูค่ะ โหระพาค่ะหอมหวนด้วยโหระพายี่ยวนนวลๆด้วยน้ำตาลปี๊บ <coughs> จามเลยวะ สุดท้ายโรยใบโหระพาลงไป